ยังไงก็ฝากกดติดตาม ทุกๆช่องทางของเทวดาเจ้าพ่อ 3D เพื่อให้กำลังใจทางทีมงานด้วยนะครับ เรื่องราวต่อไปนี้ เป็นเรื่องราวของลุงสิทธิ์ ที่ได้ถ่ายทอดประสบการณ์หลอน ที่ลุงได้พบเจอเมื่อครั้งในอดีต ซึ่งเรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่กรุงเทพ ในสมัยที่ลุงสิทธิ์ขับรถแท็กซี่ เพื่อรับส่งผู้คนในช่วงนั้น จนได้เจอเรื่องราวหลอนๆในครั้งนี้ ลุงสิทธิ์มีอายุ 57 ปี ที่ได้เข้ามารับลูกค้าประจำที่โทรให้มารับที่หน้าบ้าน เพื่อเดินทางไปทำธุระในวันนั้น ซึ่งการวิ่งรถแท็กซี่ของลุงสิทธิ์ ก็มักจะมีลูกค้าประจำ ที่ชอบโทรเรียกเพื่อใช้บริการ พอลุงสิทธิ์วิ่งรถมาหลายปี ผู้คนแถวนั้นจึงคุ้นเคย และเป็นคนที่พูดคุยสนุก จึงมักมีลูกค้าเรียกใช้อยู่เป็นประจำ ซึ่งหลังจากที่ลุงสิทธิ์ว่างๆ ก็จะมาจอดรถเพื่อรอลูกค้า และนั่งพูดคุยกับเพื่อนแท็กซี่ ที่นั่งรอลูกค้าอยู่ที่หน้าห้าง เอ็งได้ไปดูไอ้โชคบ้างยัง มันป่วยเข้าโรงพยาบาลเมื่อคืน ซึ่งลุงสิทธิ์จะมีเพื่อนอยู่หนึ่งคน ที่ได้ขับรถแท็กซี่ด้วยกัน และเพิ่งได้ข่าวว่าป่วยกระทันหัน จนต้องได้เข้าโรงพยาบาลเมื่อคืน ซึ่งในช่วงเย็นของวันนั้น ลุงสิทธิ์ก็ได้ลูกค้าคนหนึ่ง ที่ให้ไปส่งอยู่ที่โรงพยาบาล ที่เพื่อนลุงสิทธิ์รักษาตัวอยู่ที่นั่นพอดี ลุงสิทธิ์จึงถือโอกาสนี้ เพื่อเข้าไปเยี่ยมลุงโชคเพื่อนของตน เพื่อถามข่าวคราวถึงอาการป่วยที่เป็น ซึ่งหลังจากที่เยี่ยมเพื่อนเสร็จ ก็เป็นเวลาประมาณ1 ทุ่ม ที่ลุงสิทธิ์ได้ออกจากโรงพยาบาล และเดินทางกลับบ้านพักต่อไป ซึ่งในขณะที่เดินทางกลับ ลุงสิทธิ์ก็ได้เปิดไฟเพื่อรับลูกค้า เพื่อในระหว่างทางจะกลับบ้านนั้น จะได้ลูกค้ามาใช้บริการสักคน ถือเป็นงานสุดท้ายก่อนกลับบ้านวันนี้ แต่เมื่อลุงสิทธิ์ขับมาเรื่อยๆก็ได้เจอกับผู้หญิงสองคน ที่กำลังมีรถแท็กซี่เข้าไปรับ ซึ่งเป็นรถเพื่อนของตนที่รู้จักกัน ทำไมหมานจังวะ เราน่าจะออกมาเร็วกว่านี้ ซึ่งในระหว่างเดินทางกลับบ้าน ลุงสิทธิ์ก็ไม่ได้ลูกค้าเลยสักคน จึงได้วิ่งรถเพื่อกลับเข้าบ้าน เพราะวันนี้ก็ได้เหนื่อยมาทั้งวัน และคงคุ้มแล้วกับการวิ่งรถในวันนี้ เช้าของวันต่อมา ลุงสิทธิ์ก็ได้ทำความสะอาดรถ เพื่อเตรียมวิ่งรถในเช้าวันนี้ ตามเส้นทางที่ลุงสิทธิ์ได้วิ่งประจำ ซึ่งความตั้งใจของลุง วันนี้จะวิ่งรถให้ได้มากที่สุด เพราะในอีก3 วันข้างหน้า จะต้องเดินทางกลับต่างจังหวัดบ้านนอก เพื่อไปหาลูกเมียที่รออยู่บ้าน และต้องหาค่าน้ำมันเพื่อเดินทางกลับ โดยการวิ่งรถในวันนั้น ลุงสิทธิ์ก็มาจอดรถอยู่ที่เดิม เพื่อรอลูกค้าที่มาเที่ยวห้าง ออกมาใช้บริการแท็กซี่ต่อไป ซึ่งการนั่งรอลูกค้าอยู่นั้น ลุงสิทธิ์ก็ได้มองหาเพื่อนอีกคน ที่ทำไมวันนี้ไม่มาวิ่งรถ เพราะเมื่อคืนก็ยังเจอกันอยู่เลย ไอ้นาย วันนี้ลุงพบยังไม่มาเลย ลุงพบเลิกวิ่งแล้วครับ เห็นรีบขนของกลับบ้านแต่เมื่อคืน ซึ่งการสอบถามจากแท็กซี่อีกคน ก็ทำให้ลุงสิทธิ์นั้นงงมากๆที่ลุงพบทำไมเลิกวิ่งกระทันหัน และเมื่อคืนก็ยังเห็นวิ่งรับลูกค้าอยู่เลย ช่วงเย็นของวันนั้น ลุงสิทธิ์ก็วิ่งส่งลูกค้าตามปกติ และเส้นทางที่ลุงสิทธิ์วิ่งไป ก็จะไปส่งลูกค้าที่นอกตัวเมือง ซึ่งก็เป็นระยะทางที่ไกล และกลับมาคงจะมืดค่ำพอดี 1 ทุ่มในเวลาต่อมา ลุงสิทธิ์ก็เดินทางมาถึงบ้านลูกค้า และทำการส่งจนถึงที่หมาย โดยในครั้งนั้น ลุงสิทธิ์ก็รีบเดินทางกลับ เพื่อที่จะไปวิ่งรับงานต่อไป เพื่อจะได้ลูกค้าอีกสัก3 คน ก็ถือว่าคุ้มแล้วในค่ำคืนนี้ ขับรถมาในเส้นทางเรื่อยๆ ในตอนนั้นก็เป็นเวลาประมาณ2 ทุ่ม ที่ลุงสิทธิ์ได้ขับรถหาลูกค้า แต่ก็ยังไม่ได้ลูกค้าเลยสักคน ทำไมเส้นนี้มันเงียบจังวะ ไม่ทันคันอื่นเลยสักที ซึ่งลุงสิทธิ์ก็บ่นกับตัวเอง ถึงการวิ่งรถในเส้นทางนี้ ก็คงจะมีแท็กซี่วิ่งกันเยอะ จึงไม่มีใครเรียกใช้บริการ แต่ในขณะที่ลุงขับมาเรื่อยๆ ก็ได้เจอกับผู้หญิง2 คน ที่กำลังยืนรอรถอยู่ที่ข้างถนน ซึ่งผู้หญิงที่ลุงสิทธิ์เจอนั้น ก็คือผู้หญิง2 คนเดิม ที่เพื่อนลุงสิทธิ์ได้รับไปเมื่อคืน ลุงสิทธิ์ได้จอดรถเพื่อสอบถาม ก็ทำให้รู้ว่าผู้หญิงทั้งสอง กำลังจะเดินทางไปที่วัดเสมียนนารี ที่อยู่ห่างออกไปประมาณ30 กิโล ขึ้นรถมาเลยหนู เมื่อลุงสิทธิ์ได้เช็คความเรียบร้อย และรอให้ทั้งคู่นั้นขึ้นรถ เพื่อเตรียมตัวที่จะออกเดินทาง แต่ก็ทำให้ลุงสิทธิ์ต้องแปลกใจมากๆพอทั้งคู่ได้นั่งอยู่บนรถ โดยที่ลุงสิทธิ์ไม่ได้ยินเสียงเปิดประตู ลุงสิทธิ์พยายามไม่คิดอะไร ก็คงจะเป็นจังหวะที่ตนเผลอ จึงไม่ได้ยินเสียงที่ทั้งคู่ขึ้นมา คงไม่มีอะไรให้ต้องคิดมาก ซึ่งในระหว่างเดินทางนั้น ลุงสิทธิ์ก็แปลกใจกับทั้งคู่ ว่าทำไมทั้งคู่นั้นดูแปลกๆโดยการแต่งตัวด้วยชุดสีดำและการนั่งรถโดยที่ไม่พูดคุยกัน แต่นั่งก้มหน้าก้มตากันทั้งคู่ และเมื่อลุงสิทธิ์ได้พูดคุยประโยคใด ก็ได้แค่ตอบเพียงคำตอบที่สั้นๆซึ่งเป็นพฤติกรรมที่แปลกเอามากๆ เดินทางมาถึงทางเข้าวัดเสมียนนารี กับเวลากลางดึกในช่วงนั้น ซึ่งในซอยก็ไม่ค่อยมีรถผ่าน และต้องข้ามบริเวณรางรถไฟ เพื่อไปจอดหน้าวัดที่มีไฟส่องสว่าง ก็ให้ความรู้สึกที่ดูน่ากลัวพอสมควร ลุงสิทธิ์ได้จอดรถให้ทั้งคู่ลง และหันกลับไปเพื่อบอกกับทั้งคู่ ก็ปรากฏว่าที่ด้านหลังของรถ ลุงสิทธิ์ได้พบแต่ความว่างเปล่า ลุงสิทธิ์รับรู้ในสิ่งที่เจอ และรีบกลับรถเพื่อที่จะออกมา โดยที่ไม่ต้องการค่าแท็กซี่กับทั้งคู่ แต่เมื่อลุงสิทธิ์ได้กลับรถมานั้น ก็ต้องหยุดให้กับเสียงรถไฟ ที่กำลังวิ่งมาอยู่ที่ด้านข้าง แต่เหตุการณ์ที่ทำให้ลุงสิทธิ์ต้องช็อก ก็คือร่างของผู้หญิงชุดดำทั้งสอง ได้ยืนอยู่ที่กลางรางรถไฟ ด้วยหน้าตาที่เละและน่ากลัว และถูกรถไฟชนไปต่อหน้าต่อตา แต่เหตุการณ์ไม่ได้จบลงแค่นั้น พอร่างของเธอทั้งสอง กำลังคลานขึ้นมาที่รถของลุง จากเหตุการณ์ในครั้งนั้น ก็เป็นที่เล่าขานของกลุ่มแท็กซี่ ถึงเรื่องราวเกี่ยวกับผู้หญิงชุดดำ ที่มักให้คนมาส่งหน้าวัดเสมียนนารี ซึ่งเพื่อนที่ได้เลิกวิ่งแท็กซี่ไป เขาก็เจอกับเหตุการณ์คล้ายกับลุงสิทธิ์ จนทำให้ตนนั้นต้องเลิกวิ่งแท็กซี่ และกลับบ้านที่ต่างจังหวัดไป ซึ่งตามประวัติของผู้หญิงชุดดำ เมื่อครั้งที่ทั้งคู่ยังมีชีวิตอยู่ ทั้งคู่ได้รีบเดินทางมาที่วัดเสมียนนารี โดยการแต่งตัวด้วยชุดดำทั้งคู่ เพื่อมางานศพของแม่ของตน ที่ได้ตั้งอยู่ที่วัดเสมียนนารี แต่เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น พอในขณะที่ทั้งคู่ข้ามรางรถไฟ ก็ได้เจอกับรถไฟที่กำลังผ่านมา และได้ทับร่างของพวกเธอขาดเป็นสองท่อน และผู้คนที่ขับรถยามค่ำคืน ก็มักจะเจอกับผู้หญิงชุดดำ ให้มาส่งที่หน้าวัดเสมียนนารี จนเป็นเรื่องเล่าตำนานมาถึงทุกวันนี้